สรุปแล้วไม่ได้ทำงานทำการกันแล้วเพื่อนๆเอาหมาน้อยมาเลี้ยงตัวหนึ่งนะคะอ่าลูกเจ้าลำไย ทีนี้ลุงกับป้าเข้ามา เราจะทำงานแล้วก็ทิ้งหมาน้อยไว้ข้างล่างเดี๋ยวเขาจะวิ่งตามไอ้สองตัวนี้กลับบ้านนะคะอันนี้คือหมาพี่ชายค่ะ หาภาระไอ้ตัวเองนะคะเออพ่อกับแม่ไม่อยู่ด้วยวันนี้เนาะ เขาไปงานขาวดำนะคะเพื่อนบ้านอันก็เลยอยู่บ้านกะว่าจะทำงาน สรุปแล้วทำอะไรไม่ได้เลย คือพอปิดรั้วนะไอ้เจ้าสองตัวกับแม่เขาก็จะมาใช่ไหม แต่พอเราเปิดรั้วไอ้ตัวน้อยเราจะวิ่งตามนะคะสรุปแล้ววันนี้มีแต่เรื่องมามา โอ้ยปวดกระบาลแท้นะปุ้มปุ้ยมานี่มา เจ้าตัวนี้คือลูกของเจ้าลำไย ไอ้อ้วนเอ้ยภาระฉันชัดๆเลยเนี่ย ไอ้ที่วิ่งตามนี่ไม่ใช่แม่เขานะเป็นป้าของเขาเนาะ อ่าลำไยเป็นลูกของเจ้าตัวนี้อีกตัวนึง ไอ้ตัวนี้ก็เท่ากับเป็นหลานของตัวนี้นะคะ วันนี้ก็มีแต่เรื่องหมาหมา อันนี้เขาก็มีลูกนะคะ ตัวนี้เขาลูกมาห้าตัว ส่วนลูกของตัวนี้อีกทีหนึ่งสีดำเหมือนกันนะคะเอาลูกมาหกตัว อันก็เลยแบ่งพี่ชายมาเลี้ยงตัวหนึ่ง สงสารนะคะ หมาที่บ้านเยอะ อันนี้ทุเรียน วันนี้ก็ไม่ต้องทำงานทำการอะไรกันแล้วนะคะ โอ้ แต่ถ้าพ่ออยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะตอนแรกเราขังกรงเขาไว้ไอ้ตรงบันไดค่ะ ไอ้ตัวน้อยมันลงได้ แล้วเอาเข้ามาอันเอาเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนะคะเมื่อวานตอนบ่ายๆ เนี่ยค่ะพอลุงกับป้าเข้าไปไอ้ตัวนี้ก็จะวิ่งตามนะคะแต่ถ้าเราปิดประตูรั้วไอ้สองตัวนี้ก็มาไม่ได้ โอ้ปวดเฮดเลยไอ้ปุ้มปุ้ย ไอ้ปุ้มปุ้ย อ๋อ ทำฉันเสียใจโอ้โอ้โอ้ วันนี้ก็ถือเป็นวันรีแลกซ์แล้วกันนะเพื่อนๆ คลิปอันใดก็แปะโป้งไว้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวหลังเที่ยงก็ไปรับแม่กลับบ้านค่ะ แม่ไปช่วยงานบุญ เธอเธอทำให้ฉันทำงานทำการอะไรไม่ได้เลยฮะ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 เธอตัวเดียวเลย ฮะ อีอ้วน เมื่อคืนร้องไห้เอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนร้อง ร้องจนเที่ยงคืนนะคะพ่อตื่นมาเอาข้าวเอานมให้กินนะคะจริงๆเขาก็มีพี่อีกสามตัวอยู่ที่บ้านพี่ชายแม่เขาก็มานะคะ มาให้นมตอนเช้ามาเองนะ แล้วสายๆมาอีกรอบค่ะตอนนี้แม่เขาหายจ้อยทีนี้ป้าเขามาแทน <laughs> ปวดเฮดเลยค่ะส่วนไอ้เจ้าโป่งหมาของเราที่บ้านกลายว่าเข้าบ้านไม่ได้คือคือไอ้หมาพี่ชายมาเขาก็กลัวนะมันตัวใหญ่กว่านะคะ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นน้องหมาทีนี้วันนี้เออ มาไม่ครบนะคะยังจะมีมังคุดนะคะ ลำไยนะคะส่วนอันนี้เต้า อันนี้ทุเรียน ส่วนไอ้ขนุนกับไอ้ เจ้าแกะเดสมอลเล่ไปแล้วเมื่อต้นปีค่ะ เจ้าแก่นช็อกตายค่ะจุดพลุเสียงดังแล้วเขาช็อกตายนะคะ ส่วนไอ้เจ้าขนุนไม่สบายไอ้ตัวผอมๆมาที่ซี่โครงอะค่ะ อันนี้ก็น่าจะแก่แล้วมั้งเนี่ยฮะอันนี้ชื่อทุเรียนลุงทุเรียนเนี่ยลุงทุเรียนเป็นลุงตัวผู้เลย ส่วนไอ้ตัวน้อยนี่ตัวเมีย จริงๆอันก็รักสัตว์นะแต่ไม่ได้รักขนาดนั้น <laughs> เธอจะมาเลียหน้าเลียตาฉันไม่ได้ อันรักสัตว์นะคะแต่ไม่ไม่ถึงขนาดเอาไปนอนด้วยหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ขนาดนั้นนะคะ รักนะคะแต่ไม่ล้ำเส้นกัน <laughs> ขนาดแบบกินข้าวด้วยกันหรืออะไรเงี้ยทำไม่ได้ค่ะ น้องหมาก็อยู่ส่วนน้องหมาเนาะน้องคนก็อยู่ส่วนน้องคนกินคนละที่นะครับ แต่ส่วนพวกนี้ก็เจ้าของเขาก็ค่อนข้างจะเอาใจนะคะพี่ชายเนาะ ส่วนมาบ้านอันก็เล่นได้นะคะเล่นแบบเนี้ย แต่ถ้าจะจูบจะหอมอะไรเงี้ยยังไม่ได้ฉันทำไม่ได้ นี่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 ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน เออทำให้ฉันไม่ได้การไม่ได้งานนะเนี่ยฮะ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  แทนที่ฉันจะทำงานเสร็จแล้วนะทำไม่ได้เนี่ยแกคนเดียวเนี่ยฮะ โทษใครไม่ได้นะคะไปขอพี่ชายมาพี่ชายก็ให้มาตัว พอมาภาระก็บังเกิดนะคะ คือจะไม่เอามาเลยก็สงสารพ่อเนาะเพราะว่าเขาอยากได้น้องหมานะคะ ไอ้เจ้าข้าวเหนียวนี้ย้ายบ้านนะคะ และกลัวเขาเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เขาจะติดน้องหมาที่บ้านจะเลี้ยงหมาตัวสองตัวอยู่แล้วนะคะ ก็หมาบ้านพี่ชายออกลูกสิบตัวนะคะ ก็เลยขอมาตัวหนึ่ง ถ้าสองตัวจะเป็นภาระเกินไป แต่พอเอามาตัวเดียวก็สงสารนะไอ้ตัวเล็กจริงๆเขามีเพื่อนเนาะเขาอยู่กันห้าหกตัวเขาเล่นด้วยกันพอเราเอามา กลัวเขาเฉานะคะ เขายังไม่ชินอยู่ตัวเดียว แต่ไอ้พวกนี้มันก็มาอยู่แล้วที่บ้านนะคะ มาประเดี๋ยวประดาวนะคะ ตอนนี้ก็จากไม่ใช่หมาบ้านนี้ก็เหมือนหมาบ้านนี้นะคะ <laughs> ให้ข้าวด้วย เลยกินข้าวสองบ้านเลยนะไอ้สองสามตัวเนี่ยค่ะ ไอ้อ้วน เดี๋ยวอันก็กะว่าจะขังไว้นะคะ เดี๋ยวอันก็จะไปทำงานต่อนะคะ ไปเลย ไปแล้ว <laughs> เรื่องวัยรุ่นวุ่นวุ่นของวัยรุ่นน้องหมา โอเคค่ะ เดี๋ยวอันไปทำงานต่อกันค่ะ